สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับมื้อนี้แบกเป้เลาะมีโอกาสพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยววัดเขาตะแบกนะครับ ซึ่งมีสกายวอล์กของจังหวัดชลบุรีนะครับ ตั้งแต่งานอยู่บนภูเขานะครับ ซึ่งแขกไปไทยมาที่ผ่านเส้นระหว่างอีสานกับบ้านนะครับเลี้ยวซ้ายมือเข้ามาวัดเขาตะแบกนะครับ ติดกับถนนเลยนะครับ ก็ภูมิทัศน์ก็ถือว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมมากนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆสไตล์เกาหลีเลยครับ เป็นผูกโบริบบิ้นเทิงภูเขาเลยนะครับ เพื่อขอแรงบันดาลใจความปรารถนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ปกปักคุ้มครองพ่อแม่พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาแล้วครับ ระหว่างเมืองระยองหรืออาจจะเป็นตัวทางปลวกแดงหรือทางศรีราชานะครับก็มาเยี่ยมชมได้นะครับเพิ่งเพิ่นเปิดเข้าฟรีนะครับ สามารถเข้ามาปีนเขาเพื่อจะมาย่างสกายวอล์กนะครับ แห่งเดียวในจังหวัดชลบุรีเลยนะครับผมเขตติดต่อระยองนะครับ เป็นภูมิทัศน์ที่งดงามมากๆนะครับ ผมไปมาหลายรอบแล้วก็ยังบ่เข็ดหลาบเลยครับ เพราะว่าธรรมชาติเป็นสิ่งที่สวยสดงดงาม ถ้ามันงามเมื่อไหร่ครับเราก็ขึ้นมานะครับ แต่ว่าสกายวอล์กเพิ่นก็เสียค่าบัตรเข้าย่างชมนะครับ ทางขึ้นทางลงคนละทางกันนะครับ ก็มาได้นะครับ พี่น้องทุกจังหวัดแหละครับ ผมว่าเป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งพักจิตพักใจผ่อนคลายนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งวัดใจเราพร้อมว่าเราสิสามารถบรรลุเป้าหมายจุดประสงค์เพื่อจะเดินทางขึ้นมาทางภูเขาเพื่อมาย่างสกายวอล์กนะครับ ถือว่าเป็นความอดทนทรหดอดทนนะครับ อีกเส้นทางหนึ่งของจังหวัดชลบุรี